เปิดชีวิตล่าสุดพลอยหลังกันต์ กันตถาวรถูกจับ ทำชาวเน็ตแห่สงสารสุนัข แห่เป็นห่วง ผู้ประกาศดัง เปิดชีวิตล่าสุด พลอย อัยดา ภรรยากันต์ กันตถาวร หลังถูกจับอยู่ในเรือนจำ ทำชาวเน็ตโอดแห่สงสารสุนัข ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างมาก เมื่อศาลอนุมัติให้จับกุมหัวขบวนของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปที่มีดาราแถวหน้าอย่าง บอสมิน บอสแซม และบอสกัน ซึ่งเคยปรากฏรูปว่ามีตำแหน่งในบริษัท ถูกพุ่งเป้าอย่างแรงจนกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงไทย ทั้งนี้หลังจากที่นักแสดงพิธีกรชื่อดังกันต์ กันตถาวร ได้ถูกจับกุมไปแล้ว ด้านพลอยอัยดาภรรยาของกันก็ได้มีการเคลื่อนไหว โดยทำการปิดคอมเมนต์ภายในอินสตาแกรมส่วนตัว หลังเธอถูกชาวเน็ตจี้ถามปมดิไอคอนกรุ๊ปรัวๆ ไม่เท่านั้นแฟนๆยังแห่ห่วง ตั้งคำถามว่าพลอย ลูกๆ และน้องหมาที่เลี้ยงจะอยู่อย่างไร หรือมีใครช่วยดูแลหรือไม่ ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้านผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ตะนารากร ติยายน ได้ออกมาเปิดเผย ถึงครอบครัวของกันอีกทั้งโอดห่วงสุนัขที่เลี้ยงไว้ โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า มีสายรายงานว่าตั้งแต่กันถูกจับนี่ คุณพลอยภรรยาคุณกัน หมกตัวอยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมาพบใครเลย แม้แต่คนสนิทไปหาก็ไม่ลงมาพบ รู้อย่างนี้เป็นห่วงหมาชิบะหลายตัวของกันเลย กันเขารักหมาชิบะของเขามาก หมามันจะรู้ไหมเนาะว่าเจ้านายที่เคยกอดหายไปไหน จะมีใครคอยดูแลหมาบ้างไหมเนาะ ที่เราติดตามกันก็เพราะชอบหมาของเขานี่แหละ งานนี้เมื่อแชร์ออกไปทำเอาด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นรัวๆ ไม่ว่าจะบอกว่า รวยขนาดนี้คงมีคนดูแลสุนัขละค่ะ ห่วงเด็กๆมากกว่า แม่สภาพจิตใจแบบนี้ พ่อก็ไม่อยู่ บ้านเขาก็ต้องมีแม่บ้าน มีปู่ย่าตายายของหลานไหมคะ แม่อยู่แต่ห้อง ถ้าไม่มีคนช่วยลูกจะกินข้าวยังไง แถมบ้านใหญ่ขนาดนั้น งานบ้านเขาไม่ทำเองอยู่แล้ว คงเป็นห่วงเมียกับลูกมาก เพราะเมียก็น่าจะถูกเรียกสอบเร็วๆนี้ ส่วนตัวคิดว่าน้องหมามีคนดูแน่นอน ขณะที่ตะก็ได้ตอบกับคอมเมนต์เอาไว้มากมายว่า มั่นใจว่าเด็กๆ สองคนปู่ย่าตายายคงมาช่วยดูแลอยู่แล้ว ที่เป็นห่วงหมาเพราะคนอื่นอาจไม่ได้รักหมาเหมือนกัน เราสายรักสัตว์ห่วงแต่หมาค่ะ เราคนรักสัตว์ก็ห่วงหมาที่ช่วยตัวเองไม่ได้ เพราะคิดว่าลูกเขาปู่ย่าตายายคงดูแลดีอยู่แล้ว เป็นต้น